สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้อยู่กับสองนะครับ บ่าวผู้ไทยนะครับผม มื้อนี้มาเด้อครับผม มากินข้าวนำเดียวครับนี่ กินก้อยครับพี่น้อง กินก้อย มา ก้อยกับข้าวเหนียวครับนี่ โอ้ย มีผักกับครับ มีบักพริก แล้วก็ถั่วพู แล้วก็ผักบุ้งนะครับ แล้วก็กระเทียม ขาดบ่ได้นะครับ นี่ ครับผม มาครับ กินนำกัน มาใหญ่
แซ่บเลย
ครับ ก้อยครับ คึดอยาก ก้อยใส่เลือด นี่ ครับ ปั้นข้าวคำแน่นๆ ครับ กุ้ยครับนี่ กินกันครับ พริก เอาอยากกิน
แบ่งไว้
เอาซ้อนมาเนี่ย ซดเลือดครับ ซดเลือด ครับผม บักไข่หลังพร้อมครับ เสือแบบเสือตากินนะ บักไข่หลังเสือ ครับ มาเด้อครับ มาเด้อ กินข้าวงายนำกัน ปูปู เอาล่ะ มาจำเลยใหญ่เลย